ชัยโย พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณกองทัพธรรม ผู้รักชาติทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป จนถึงวันที่ 15 เป็นเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ของไทยซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีของไทยที่สืบทอดมาช้านานจากบรรพบุรุษแต่ก็เป็นความชาญฉลาดของบรรพบุรุษที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีนี้เป็นการให้เด็กได้มีโอกาสมากราบไหว้ระลึกถึงบุพการีรดน้ำดำหัวเป็นการตอบแทนบุญคุณเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์คุณธรรมเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สร้างพลังแห่งธรรมไว้ในชาติไทยมาโดยตลอดแต่สิ่งเหล่านี้ได้ถูกค่อยล่อยหลอลงด้วยทุนสามานเพราะฉะนั้นทุนสามานจะต้องถูกขจัดไปจากแผ่นดินไทยในเร็ววันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะตัวแทนของคณะเสนาธิการร่วมที่จะมาร่วมพูดคุยกับพวกเรานะคะก็เป็นท่านอดีตผู้ว่าสนธิเตชานันท์ค่ะขอเชิญพี่น้องทุกท่านพบกับอดีตผู้ว่าสนธิเตชานันท์ค่ะ
พี่น้อง ผู้รักชาติทุกท่านครับ อย่างที่พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณ ท่านได้พูดว่า เรามีประเพณีที่ดีงามเป็นโอกาสที่ ผู้ที่ อาวุโสต่ำ อ่อนเยาว์ หรือเป็นบุตรหลานจะไปรดน้ำขอพร ผู้ที่ มีอาวุโส ผู้ที่มีพระคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุพการี อันนี้เป็นเรื่องของ ธรรมเนียมอันวิเศษ ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่า บุพการีนั้นก็คือพระในบ้าน นะถ้าพระในบ้านเนี่ยเราช่วยกันดูแลเนี่ยเราก็จะมีแต่ความอิ่ม อกอิ่มใจ นะเนี่ยพระในบ้านเนี่ยเป็นพระที่วิเศษ นะครับ เราจะใช้คำนี้ในหลายโอกาส อย่างวันครูเนี่ย เราก็เรียกว่าบุรพาจารย์อันที่จริงเนี่ย พ่อแม่ของเราเนี่ยบุพการีของเราเนี่ยมันก็เป็นครูคนแรกเช่นเดียวกัน นะคำว่าบุรพาจารย์ก็คือครูก็คือพ่อแม่ของเรา พ่อแม่เป็นครูคนแรก และเป็นครูที่ต้องอดทนที่สุดเลย ใช่ไหมฮะ เพราะต้องเนี่ยทำความสะอาดร่างกายให้เราต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ เราเกิดมาเนี่ยเราช่วยตัวเองไม่ได้ นะแต่ก็ได้ บุพการีพ่อแม่นี่ช่วยเรา นะเติบใหญ่มีวิชา แล้วก็ มีบุตรหลาน สืบวงต่อไปกลายเป็นเนี่ยเป็นธรรมเนียมของคนไทย มันท่านสังเกตดูได้ว่าทุกโอกาสอันสำคัญ ในชีวิตของคนไทยนั้นเนี่ย ก็จะมีการรดน้ำ เสร็จแล้วก็มีการปะแป้ง พิธีมงคลสมรสก็เช่นเดียวกัน งั้นตั้งแต่วันแรก พิธีสำคัญในชีวิตที่มันมีทุกปี วันมงคลสมรสจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตมันก็ธรรมเนียมเดียวกันอาบน้ำนะอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมของไทย นะครับงั้นคนไทยเนี่ย จะนับถือ จะดูแลเรื่อง ทรัพยากรน้ำเป็นอย่างยิ่ง นะเพราะน้ำคือชีวิตที่เราปัจจุบันคือเราพูดมันน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องดูแลอันนี้ก็เป็นกุศโลบายอันหนึ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ย ดูแลทรัพยากรธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อม อันนี้ฮะเป็น คุณธรรมอันวิเศษ แต่เมื่อขนบธรรมเนียมอะไรต่างๆก็ค่อยจางไปเนี่ย นะทุกอย่างมันก็เลยเลือนไป มันท่านจะเห็นได้ว่า ถ้าท่านฟังวิทยุเนี่ยก็จะบอกว่าแม่น้ำเนี่ย แหล่งน้ำหลายแห่งเนี่ยที่จะมานำมาสาดน้ำเนี่ยใช้ไม่ได้หรอก รวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาของเราด้วยตั้งแต่จังหวัดปทุมจังหวัดนนทบุรีลงมาเนี่ย เป็นน้ำที่ไม่สะอาด นะครับ มี เชื้อโรคบ้างหรือมีสารเคมีปนอยู่ในน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำให้เวลาจะสาดน้ำกันเนี่ยเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ย ก็คือก็ต้องใช้น้ำบาดาลหรือน้ำประปา นะครับ เรานี่ก็ต้องช่วยกันรักษาอันนี้ด้วยนะครับ นั้นท่านจะเห็นได้ว่าเวลานี้เนี่ยความสนุกสนานในเรื่องนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เป็นการสนุกฝ่ายเดียว นะเราก็ใช้วิธีนี้เนี่ยใช้โอกาสนี้บางทีไปแกล้งคนอื่นเขาอันนี้ต้องเป็นธรรมเนียมที่ไม่สนุกเลย บางคนก็จะไปธุระ บางคนเขาจะไปไหนเนี่ยก็โดนสาดน้ำ นะ เหมือนกับเป็นรังแกกัน และหลายครั้งเนี่ยหลายครั้งหลายคราเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสาดน้ำตาม ถนนหลวง นะครับอันนี้ก็ เหมือนทุกปีนะจะเห็นว่าจะมี การเสียชีวิต อันไม่ควรเนี่ยในโอกาสอันดีงามนี้ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้เสมอเลยแล้วก็เป็นจำนวนมากด้วย นะครับผมว่าไอ้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องมาช่วยกัน แก้ไข นะครับทนุบำรุงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับประเพณีต่างๆเนี่ย การที่มันมีประเพณีเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนไทย ทำให้เรารู้ว่า เรามาแต่ไหน ทำให้เรา นะครับเหมือนกับว่า นับญาติกันได้เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมีประเพณีร่วมกัน อันที่จริงเนี่ย นะครับลัทธิที่เรียกว่า เมื่อเราถือว่า เราพูดถึงความเป็นชาตินั้นเนี่ย นะสมัยหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าต้องดูที่เลือด นะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า นะครับ แต่ในทฤษฎีสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้ดูที่เลือดหรอกครับ แต่ดูที่ว่าเรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันไหม เราเกิดที่เดียวกันมีประวัติศาสตร์ร่วมกัน นับถือประเพณีเดียวกันมี ศูนย์กลางเดียวกัน นะอย่างในกรณีของเราก็คือ องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว นี่แหละครับที่เรา หล่อหลอมความเป็นไทย เราอาจจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเราอาจจะเป็นคนไทยเชื้อสาย นะ อินเดีย นะแต่ท่านก็เห็นได้ว่าคนที่ มีเชื้อสายต่างกันแต่เขาก็มีความเป็นไทยบางทีก็มีความเป็นไทยไม่น้อยกว่าคนไทยแท้ๆซะอีก เพราะฉะนั้น การที่จะนับถือว่าใครเนี่ย เป็นคนไทยนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดูที่สายเลือดนะครับมันดูที่ว่า เราเนี่ยมีขนบธรรมเนียมประเพณี เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันหรือเปล่าเราใช้ภาษาร่วมกันเปล่า นะครับเรามีจุดศูนย์กลางอันเดียวกันหรือเปล่า นี่แหละครับคือความเป็นไทย นะครับถ้าเราดูสายเลือดมันนับไม่ได้หรอกครับ นะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ ความคิดแคบๆเช่นครั้งหนึ่งเนี่ยบางชาติก็ถือว่าต้องผิวขาวเท่านั้น ผิวขาวเท่านั้นเนี่ยถึงจะเป็น เลิศกับ จะวิเศษกว่าผิวสีอื่น นะ ไอ้ลัทธิอาณานิคมเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาก็ถือว่าความเลิศในทางเผ่าพันธุ์ ความเหนือกว่าในทางเผ่าพันธุ์ เหมือนที่เขามาล่าอาณานิคมเนี่ยในเอเชียของเราก็มีเพียงสองประเทศเท่านั้นนะที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของตะวันตก นะก็มีไทย ประเทศหนึ่งแล้วก็ญี่ปุ่น ทำไมเราไม่ตกเป็นเมืองขึ้น นะก็นี่คือ พระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ของเรา นะที่เกิด ลัทธิล่าเมืองขึ้นก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของคนขาว ที่จะต้องทำให้ชาติผิวสีนี่เจริญ มีซีวิไลซ์ นี่เป็นความเข้าใจ นะ อ้างว่าเป็นหน้าที่แต่ที่แท้เนี่ย ก็มาขูดรีดทรัพยากร นะมาทำทุกอย่างเป็นลัทธิเหยียดผิวอันเดียว นะมาปัจจุบันเนี่ยท่านก็เห็นว่ามันมีการ เหยียดในทางอื่นโดยใช้วิธีอื่น นะ มันซ่อนเร้นมากยิ่งขึ้น แต่เนื้อหาเหมือนเดิมคือแสวงหาผลประโยชน์และคิดว่าตัวเองเหนือกว่าชาติอื่น นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อย่างทุกวันนี้เราก็คงจะเห็น นะครับ งั้นเนี่ยเราความเป็นคนไทยเนี่ยทำไมคนไทยเนี่ย เราสามารถดำรงอยู่ได้มาจนทุกวันนี้เนี่ย นะสมเด็จกรมพระยาดำรงท่านบอกว่าเพราะคนไทยเนี่ย มีความฉลาด นะมีความฉลาดในหลายเรื่องเลย นะที่สำคัญก็คือมีความฉลาดในการประสานประโยชน์ ความฉลาดในการประสานประโยชน์นี่เรื่องสำคัญ ท่านบอกว่าคนไทยเนี่ยฉลาดมากในการประสานประโยชน์ นะ คนไทยไม่มีทิฐิ คนไทยเนี่ย นะครับเห็นธรรมเนียมอะไรดีเราก็รับมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีธรรมเนียมอะไรหลายอย่างที่มาอยู่ในสังคมไทยเนี่ย ซึ่งเรานำมาใช้เช่น เดิมทีเนี่ยเราเปิบข้าว ด้วย มือด้วยนิ้วของเราเราเปิบข้าว แต่เมื่อมันมีธรรมเนียมฝรั่งเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่า ช้อนส้อมมีดอะไรของฝรั่งเนี่ยมันเยอะไปหมดเลย เราก็เลือกเอาสองอย่างที่จำเป็นนั่นคือช้อนกับส้อม เราไม่ได้เอามีดมาเราไม่ได้เอาอะไรมามากมายเหมือนคนอื่นเขาเห็นไหมฮะเราก็รับธรรมเนียมมาแต่เราเลือกเฉพาะที่สมควรเหมาะสม กับชีวิตของเรา นะไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็งาม นะ คนไทยเนี่ยท่านเห็นไหมว่า เป็นคนที่ไม่ถือเขาถือเรา ท่านเห็นว่าศาสนาอะไรต่างๆก็เข้ามาอยู่ในเมืองเราได้ นะ ที่เราเรียกว่า นะฮะ สิ่งที่เราเห็นว่าเรื่องของการเบียดเบียนศาสนาเนี่ยไม่เกิดในประเทศของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในสมัยที่พระมหากษัตริย์ยังทรงอำนาจสิทธิ์ขาดไม่มีแล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่ไม่เบียดเบียนศาสนาเนี่ยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ย พ้นภัยจากอาณานิคม นะ เนี่ยเพราะคนไทยเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้อย่างดี ได้อย่างวิเศษ ทำไมคนไทยปรับตัวได้ดี ทำไมคนไทย ถึงจะดำรงความเป็นไทยมาได้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ เพราะว่าพระศาสนา ศาสนาพุทธเนี่ย ทำให้คนไทยเนี่ยสามารถดำรงความเป็นไทยแล้วก็มีมารยาทอันงดงาม ท่านลองดูสิครับ คนไทยเนี่ย จะดื่มจะรับประทานจะเดินจะเหินเนี่ย ทำไม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะทั้งสุภาพสตรีสุภาพบุรุษเนี่ย เรียบร้อย ทำไมล่ะครับก็เพราะว่าเนี่ย ถ้าท่านพิจารณาดูให้ดีก็บอกว่า เพราะคนไทยสมัยก่อนเนี่ยก่อนจะแต่งงานเนี่ย นะคนไทยจะบวช เมื่อบวชแล้วเนี่ย คนไทยเนี่ย คนที่บวชเนี่ยก็ต้องถือศีล นะ227 ข้อ ใช่ไหมครับ ไม่ต้องหมวดอื่นนะแค่หมวดเสขียวัตรหมวดเดียวเนี่ย ที่ผมอยากจะยกตัวอย่าง ใช่ไหมคนไทยเนี่ยจะไม่ เปิบข้าวเกินกว่าหนึ่งองคุลี นะ เปิบข้าวแต่คำน้อย นะ ในหมวดสีขวัตเนี่ย จะพอไม่ปั้นข้าวแล้วก็โยนขึ้นไปแล้วก็เอาปากรับ ไม่เคี้ยวจับจับ ไม่ซดสุดสุด นี่ในหมวดสีขีวัตทั้งนั้น เมื่อ คนคนนั้นเนี่ยลาสิกขาบทแล้วก็มาแต่งงานมีครอบครัว ก็เอานี่แหละครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาสอนลูกสอนหลานมาอยู่ในครอบครัวมันทำให้คนไทยเนี่ย จะรับประทานอาหาร จะเดินจะเหินจะอะไรต่างๆเรียบร้อยเกิดเป็นมารยาทของคนไทยเป็นธรรมนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยท่านเห็นไหม ที่เกิดขึ้นมาก็เพราะว่าท่านเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเปิดกว้าง สำหรับคนทุกวรรณะเนี่ยสามารถจะบวชได้ มันคนหลายๆวรรณะมาอยู่เนี่ยนะมันก็ต้องมี กฎเกณฑ์ข้อบังคับเพื่อไม่ให้เกิดโรคระบาดเพื่อให้อยู่ด้วยกันได้โดยสงบสุขแล้วมันหลายวรรณะเนี่ยอบรมมาต่างๆกัน นะแต่คนไทยนี่ฉลาดบวชเรียน รับอันนี้มาใช้ในครอบครัว นะท่านเห็นไหมว่าทุกอย่างเนี่ย นะเรารับมาจากวัดจากพระสงฆ์องค์เจ้า นะแต่เดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไป เราไม่ค่อยบวชหรอก เราไม่ค่อยทำตามขั้นตอนของชีวิต นะ มันหลายๆครั้งเราจะเห็นว่า มารยาทของเราเนี่ยก็ ประดัดประเดิด ใช่ไหมฮะ เวลารับประทานข้าวเนี่ยถ้าข้าวอยู่ในปากเนี่ยคนไทยก็จะไม่พูดกัน แต่เดิมทีเนี่ย พอพูดเนี่ยมันอาจจะข้าวอาจจะพ่นออกมา ใช่ไหมฮะข้าวต้องหมดปากก่อน นะฮะต้องเคี้ยว ยังไงยังไงอันนี้แหละท่านจะเห็นได้ว่า นะเป็นกุศโลบายอันลึกซึ้งที่ทำให้คนต้องบวชเรียน การบวชเรียนเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยมีมารยาทอันงดงาม ท่านทั้งหลายเนี่ย ก็นับว่าเป็นผู้โชคดี เพราะท่านอยู่ใกล้พระ